สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตรงประเด็นทางช่องตรงไปตรงมาสำหรับวันนี้นะครับคือวันอาทิตย์ที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมจำนงค์ ชัยมงคลก็เข้ามาพูดคุยนะอย่างน้อยๆนะครับเราพบกันทุกวันในสาระในประเด็นต่างๆที่อยากจะพูดจะคุยกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้นะครับก็ไม่น่าจะหนีพ้นในเรื่องของอาการแก้ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า ของ รัฐบาลนะครับหรือของศูนย์บริหารโควิด ประเด็นที่น่าสนใจนะครับและอยากจะเอามาพูดมาคุยในวันนี้นั่นก็คือว่าประเด็นกรณีที่มีนายพลตรี นะครับพลตรีท่านหนึ่งนะทราบว่าชื่อพลตรีโกศลอันนี้ดูตามข่าวแล้วก็มีนาวาอากาศเอกคนหนึ่ง นะร่วมกันปล่อย คนไทยนะครับที่เดินทางมาจากต่างประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่าน ซึ่งเดินทางเข้ามาในประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาอันนี้ตามข่าวนะครับเสร็จแล้วปรากฏว่าหลังจากที่มาถึงที่สนามบินดอนเมือง ก็มีการปล่อยตัว บุคคลต่างๆเหล่านั้นกลับบ้าน นะโดยไม่มีการกักบริเวณหรือไม่มีการกัก กักกันกักพื้นที่นะครับตามพรกฉุกเฉินหรือตามประกาศของศูนย์ บริหารโควิด ก็กลายเป็นเรื่องที่ฮือฮากันมากพอสมควรเมื่อวานก็ยังตามกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะนะปล่อยให้กลับบ้านไปได้อย่างไร นะหลายคนก็บอกว่าบุคคลเหล่านี้ฝ่าฝืนนะครับก็ไปด่าไปว่าสำหรับคนไทยที่เดินทางเข้ามาต่างประเทศหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะนะครับมาตรการหรือความพร้อมของ ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับมันยังไม่มีความพร้อมพอ นะจึงจำเป็นต้องปล่อย อ่านี่คือปัญหาแต่ที่แน่ๆนะครับสิ่งที่ออกมาก็หมายความว่าตามพรกฉุกเฉินตามคำประกาศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ประกาศพรกฉุกเฉินนั้นบุคคลที่เดินทางมาจากต่างประเทศจะต้องถูกกักตัวนะครับเพื่อรอสิบสี่วันในการหาเชื้อหรือตรวจเชื้อหรือกักบริเวณเพื่อให้ดูให้แน่ใจซะก่อนว่า เขาไม่มีเชื้อที่จะต้องมาติด นะครับหรือมีเชื้อโควิดติดมาอย่างนี้เป็นต้นจึงจะปล่อยให้กลับบ้านได้แต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับยังไม่ทันไรนะก็กลับกลายเป็นว่าปล่อยให้บุคคลดังกล่าวกลับบ้านจนกระทั่งนะครับเมื่อวานต้องมีการตามกันจ้าละวัน นะมีคำสั่งให้ตามหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่านที่กลับบ้านไปให้มารายงานตัวนะฮะใครอยู่ต่างจังหวัดก็รายงานต่อ ศูนย์ดำรงธรรมใครอยู่กรุงเทพก็มารายงานต่อศูนย์ก่อให้เกิดความวุ่นวายนะครับเป็นที่สงสัยนะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอยู่มากพอสมควร ประเด็นที่ผมอยากจะคุยก็บอกว่าเอาอีกแล้วหรือ นะครับผมว่าเลิกสักทีเถอะใช้ทหารในการเป็นผู้นำในการแก้ปัญหา ที่ผ่านมาการใช้ทหารเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาโดยการปฏิวัติรัฐประหารนี่นะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จมาแล้วคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเศรษฐกิจล่มล้มล้มเหลวมาจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่อยากจะเท้าความหลังอันนั้นเขาไปว่าในมุมการเมือง แต่การใช้ทหารในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องแรก ตัวสร้างปัญหาเรื่องโควิด ครั้งแรกที่เป็นตัวแพร่เชื้อ คือการเปิดสนามมวยลุมพินี เขาห้ามแล้วเขาขอร้องแล้ว นะครับว่าอย่าจัดงานอย่าจัดกิจกรรมที่มีคนหมู่มาก ก็ทหารนี่นั่นแหละครับ นะยศนายพลเหมือนกัน ไม่เชื่อไม่ฟังปล่อยให้มีการชกมวยที่สนามลุมพินีมีคนเข้าดูเป็นหมื่น แต่พยายามจะแก้ข่าวว่า สองพัน กว่า อันนั้นก็ทหาร เป็นตัวแรกในการแพร่เชื้อ โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย วันนี้ยังหาความรับผิดชอบไม่มีครับ ตั้งกรรมการสอบเงียบครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะว่าอย่างไร ผมว่าเรื่องอย่างนี้นะครับต้องมีมาตรการที่ชัดเจนนะครับให้เด็ดขาดไม่ใช่พวกเขาเอาให้เต็มที่แต่พวกเราไม่เป็นไร ก็จะกลับกลายเป็นว่าการแก้ปัญหาเรื่องโควิดมันจะล้มเหลว วันนี้เศรษฐกิจพังและเนรนาถประชาชนก็ต้องลำบากแต่ทุกคนทนครับทุกคนพร้อมครับที่จะช่วยกัน แต่คนที่สร้างปัญหาคือทหารอันนี้ผมไม่ได้ว่าทหารทั้งหมดนะครับ ทหารที่อยู่ในอำนาจ และทหารที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช้ทั้งนั้นแหละครับ ทำไมล่ะครับพลเอกประยุทธ์ถึงกุมขมับไงไอ้จิ๊บหายมึงเอากูอีกแล้ว <laughs> คงจะพูดอย่างนี้นะนี่เดาเฉยๆ ไอ้จิ๊บหายมึงทำกูอีกแล้วไอ้บ้าอะไรทำนองเนี้ยนี่คือสไตล์พลเอกประยุทธ์นะอันนี้ไม่ได้ว่าท่านพูดนะอันนี้ผมคิดเอาเองว่าสไตล์ประยุทธ์ต้องอย่างนี้ถึงกุมขมับไง มึงเอาอีกแล้วละกูเนี่ยไอ้ลุมพินีมันก็ยังไม่ผ่านเลย นะ บ้านเมืองคนติดเชื้อโควิดทั้งบ้านทั้งเมืองวันนี้เชื้อหลักมาจากลุมพินีอันนี้ก็คือทหาร บกพร่องผิดพลาดไปแล้วเรายังตาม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 และตามอยู่นะครับตามว่าท่านจะตั้งกรรมการสอบแล้วผลออกมาเป็นอย่างไรอย่างมากก็แค่ย้าย แต่คนตายไหมครับตาย เศรษฐกิจพังเพราะสนามมวยลุมพินีเท่าไหร่ นะครับรัฐบาลใช้งบประมาณเนี่ยแก้เรื่องสนามมวยลุมพินีคนไปติดเชื้อหมดไปกี่หมื่นกี่พันกี่แสนล้าน ยังไม่เข็ด วันนี้มาอีกรัฐบาลบอกไม่ต้องห่วง นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าใครจะเข้ามาประเทศไทยถ้าเป็นคนไทยไม่มีปัญหาแต่คุณจะต้องมีใบรับรองแพทย์หรือมีมาตรการ แต่ที่แน่ๆเมื่อเข้ามาประเทศไทยแล้วจะต้องมีกระบวนการการกักตัวสิบสี่วันอันนี้คือคำสั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สื่อถามพร้อมไหมพร้อมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล ไอ้นี่คือทหาร แต่พอมีเครื่องบินลำแรกที่เป็นคนไทยเดินทางมาจากต่างประเทศ ลำแรกลำเดียวนะครับมีปัญหาทันทีเรื่องความพร้อม คนที่เข้ามานี่นะครับเขาอยากจะกลับบ้านอันนี้เราเอาแน่นอนมาเป็นเรื่องสัญชาตญาณของคนที่เดินทางมาเขาอยากจะกลับบ้านเขาก็ต้องพยายามโต้แย้งนะครับส่วนหนึ่งเอาผมก็ตำหนิเหมือนกันแหละนะครับไม่ได้ตำหนิคนที่ดูแลอย่างเดียวตำหนิทั้งสองฝ่าย นะครับฝ่ายนั้นต้องรู้ถึงมาตรการแต่ก็ไม่ได้ตำหนิเต็มๆถ้าเขาไม่รู้ นะครับแต่ถ้าเขามารู้ได้รับฟังการชี้แจงท่านเขาจะต้องเชื่ออันนี้ก็ต้องตำหนิกัน นะครับว่ารักคนไทยเราอย่าเห็นแก่ตัว แต่ว่าสำคัญคือผมดูคอมเมนต์ การแสดงความคิดเห็นของกลุ่มคนที่เดินทางเข้ามาประเทศไทย สิ่งแรกที่เขาบอกว่าเอาละถ้าจะกักตัวฉันเนี่ยนะคุณจะเอาไปกักที่ไหนตอบเขาไม่ได้ กักแล้วจะอยู่จะกินยังไงตอบไม่ได้จะไปขังคุกหรือไงก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาต้องพยายามในการที่จะไม่ให้มีการกักตัว สำคัญคือรัฐบาลประกาศว่ามาตรการเราพร้อมมาตรการเราชัดเจนทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ สุดท้าย ทหาร นะครับปล่อยให้คนเข้ามา ผมจับคำพูดอยู่สามประเด็นของทหารที่ปล่อยตัว ยศพลตรีที่ว่าเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกบอกว่าขอแจ้งข่าวดี ผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้านได้ ใครอนุญาตกับเมื่อเป็นคำสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้สั่งอนุญาตคุณออกกฎเองคุณสั่งให้กลับบ้านเองอย่างนั้นหรือผมว่าไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ พลเอกประยุทธ์ไม่น่าใช่นะระดับพลตรีจะโทรไปหาพลเอกประยุทธ์นี่น่าจะยากอยู่ หรือว่าโกหก หรือว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไป ขอแจ้งข่าวดีผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้านได้นี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง นายทหารท่านผู้นั้นบอกว่าปล่อยแล้วต้องรับผิดชอบตัวเอง ทั้งๆที่เขามีมาตรการในการกักกันชัดเจนว่า จะต้องกักสิบสี่วันนะครับจะหน้าอินหน้าพรหมก็ต้องกัก เรื่องนี้มีคนตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำไปนะครับ ว่ามีใครที่ปะปนมากับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนี่แหละครับ ประสานกับทหารหรือเปล่า นะขอข้อยกเว้นยังใช้อำนาจบาดใหญ่อยู่ใช่หรือเปล่า อันนี้ไปตอบเอาเองเขาตั้งข้อสงสัยมาอย่างนั้นนี่คือประเทศไทย นี่คือทหารไงครับ มีนายคนไหนสั่งมาหรือเปล่าเฮ้ยคนของกูมึงอย่ามึงมึงปล่อยก่อนกันแล้วกัน ก็เลยบอกว่าเอาผู้ใหญ่อนุญาตให้กลับบ้านได้อย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถาม ถ้าคุณเชื่อและคุณฟังคำสั่งคนประเภทอย่างนี้ ก็แสดงว่าคุณไม่ได้รักประเทศไทยคุณไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายของประเทศไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนถ้าเป็นนะครับอันนี้ถ้าเป็น คุณไม่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่เขาถูกกักถูกกัน เขาดุ ไม่ให้ออกนอกบ้าน นะครับต้องลำบากแต่ต้องยอมนะครับเพราะทุกคนต้องการร่วมใจในการแก้ปัญหาเรื่องโควิดเรื่องโควิด สิบเก้า อยากให้หมดจากประเทศไทยเราไปเร็วๆยอมสละทุกอย่างรัฐบาลยอมใช้งบประมาณ เป็นแสนแสนล้านเป็นล้านล้าน แต่ ถ้ามีคนสั่งอย่างนี้แล้วคุณปล่อยอย่างนี้แล้วคุณแม่ผมไม่อยากใช้คำภาษาอะไรตั้งท่านจะใช้เองกันแล้วกันว่าเป็นคนประเภทไหนอย่างไร ไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายอันนี้ถ้าเป็นนะครับนี่เขาถามมาประชาชนก็ถามมาเยอะ นะฮะเขาวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรนะว่ามีใครสั่งแล้วถึงกล้าปล่อยนะแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนปล่อยคนเดียวไม่ได้นี่ครับปล่อยคนเดียวก็จะถูกโวยก็เลยปล่อยมาทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปด อีกประเด็นหนึ่ง คือนี่คือคำพูดของทหาร คำพูดที่พูดออกมาพูดยังไงรู้ไหม ขอร้อง สงบปากสงบคำบ้าแล้ว อันนี้คือการใช้อำนาจเลยนะ อันนี้พูดกับคนที่มานะขอร้องสงบปากสงบคำ ผู้ใหญ่ที่นี่ที่นี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าทุกคนออกจากนี้อย่างสงบเรียบร้อย จะลดปัญหาให้แก่เจ้าหน้าที่เห็นไหมสรุปแล้วคุณจะ ปฏิบัติตามพรกฉุกเฉินหรือคุณจะเอาเบาคุณ คุณจะเอาเบาคุณ อย่างนี้ไม่ควรกินค่าแรงประเภทที่ ไอ้ค่าจ้างที่จ่ายให้เลยนะครับเสียดาย บอกจะลดปัญหาให้แก่เจ้าหน้าที่ นะ หากมีปัญหาเรื่อง เคอร์ฟิวเห็นไหมยังแนะนำอีกนะหากมีปัญหาเรื่องเคอร์ฟิว เอกสารที่อยู่ในมือนั่นนะครับให้ชี้แจงต่อเจ้าหน้าที่ อันนี้คือการฝ่าฝืนพรกชัดๆนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีมาตรการลงโทษไหม ดูตามข่าวว่าจะต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนสอบยังไงมันก็โดนครับถ้าเอาจริงเอาจัง คุณกล้าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินที่ผมประกาศได้ยังไงพลเอกประยุทธ์ต้องบอกอย่างนี้ คุณไม่ได้คำนึงความเสียหายของประเทศเลยหรือ คุณแก้ปัญหาแค่นี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนคุณไม่มีปัญญาแก้ปัญหาอย่างนั้นหรือ ผมต้องเล่นอย่างนี้นะครับผมประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย นะครับมันลูกน้องคุณทั้งนั้นนะครับ ไอ้ที่ตัวปัญหาผมว่าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกน้องที่มันเป็นทหารทั้งนั้นนะ บางคนลามไปถึงโน่นท่านผู้ชม นะบอล หวยใต้ดิน เต็มบ้านเต็มเมือง ใช่ เพราะทหารหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามอีกนะ ไอ้ที่มันมีหวยมีบ่อนคาสิมีคาสิโนคาสิโนบ่อนเต็มบ้านเต็มเมืองในประเทศไทยเนี่ยมันใช่ทหารหรือไม่ก็เป็นคำถามเขาตั้งลามไปถึงขนาดนั้น ถ้าไม่มีทหารสิ่งเหล่านี้จะมีไหม มีแต่อาจจะน้อยอะไรทำนองนี้นะครับนี่คือเขาตั้งคำถามมานะนะอย่าหาว่าผมว่า นี่คือตัวปัญหาว่าวันนี้เราไม่ควรใช้ทหารนะครับเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาผมไม่เชื่อว่าทหารเป็นผู้นำในการแก้ปัญหาได้ ผมไม่อยากใช้คำอื่นนะครับ ทหารควรทำหน้าที่ทหารเอาเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรแล้วเอาไปแก้เห็นไหมคนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนเข้าไปแก้ปัญหาเอาทหารพลตรีไปแก้ปัญหาเอาทหารนาวากาศเอกไปแก้ปัญหา ก็ได้คำพูดนี้ครับขอร้องสงบปากสงบคำภาษา อ้าวเดี๋ยวจะหาผมว่าผมมีคลิปอยู่จริงๆหลายท่านก็คงจะดูคลิปอยู่นะครับอ่าผมจะพยายามให้ดูคลิปก่อน นะครับว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดนี่นะครับลองฟังกันดูสิวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาคุยหน่อยเถอะนะครับเนื่องจากว่า เราสูญเสียวันนี้นะครับสูญเสียเยอะแล้ว นะครับสูญเสียเรื่องสิทธิเสรีภาพสูญเสียเรื่องทำมาหากินสูญเสียเรื่องเศรษฐกิจ จะเรียกว่าสูญเสียในหลายๆเรื่อง นะครับแต่เราต้องยอม ที่จะสูญเสียในสิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้การแก้ปัญหาโควิดของรัฐบาลนั้นประสบความสำเร็จ แต่คนที่สร้างปัญหากลับเป็นลูกน้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แทบทั้งนั้นแหละครับ สนามมวยลุมพินีก็ลูกน้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คราวนี้นี่นะครับผมอยากจะถามเหมือนกันว่า ถ้า มีผู้ติดเชื้อจากกลุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศในครั้งนี้อีกเหมือนสมัยสมัยเหมือนในสนามมวยลุมพินี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะรับผิดชอบเรื่องนี้อย่างไร ในหมายว่าบอกว่าประกาศพรกฉุกเฉินท่าน ลูกน้องท่านมีวินัยยังไม่ใช่เหรอครับวินัยอะไรครับสนวินัยยังเปิดอยู่เลยวินัยอะไรครับพรกฉุกเฉินประกาศแล้วยังปล่อยอยู่เลยอันนี้คือวินัยเหรอครับ ก็อยากจะถามกันตรงๆที่สำคัญอะไรรู้ไหม คือเอาทหารไปแก้ปัญหาเนี่ยกระบวนการแยกแยะ ในการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ คือมันไม่มีองค์ความรู้ในการแก้ขออนุญาตใช้คำนี้จริงๆอันนี้ไม่ได้ว่าทุกท่านนะครับสำหรับคนที่แก้ปัญหาเพราะอะไรรู้ไหม ทหารที่ไปทำเรื่องนี้ยังแยกแยะไม่ออกว่า คือมีมีกลุ่มที่เข้ามาจาก ต่างประเทศเขาก็ต่อเขาก็แย้งว่าเอ้าเขาออกเดินทางมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนา แล้วพรกฉุกเฉินเนี่ยประกาศวันที่สองมีนาเขาไม่รู้ เมื่อเขาไม่รู้ เขาจะถูกกักตัวไม่ได้ คนแก้ปัญหายศนายพลนี่นะครับยังแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้นะยังแยกแยะไม่ออกว่าระหว่างกฎหมายกับมาตรการเนี่ยมันคนละเรื่องกัน คุณยังแยกแยะไม่ออก คือ มาตรการในการกักตัวเนี่ยครับ มันเป็นมาตรการที่คนที่มาเหยียบแผ่นดินไทยเข้าเขตอาณาเขตประเทศไทยคุณต้องผ่านกระบวนการกักตัวสิบสี่วัน มันคนละเรื่องกับที่ออกประกาศวันที่สองเขาเริ่มเดินทางวันที่หนึ่ง ไอ้นั่นมันคนละเรื่องกันคุณต้องแยกแยะให้ออก นะเมื่อมาถึงประเทศไทยมันหลังวันที่สองหลังประกาศพรกฉุกเฉินและเป็นคำสั่งเด็ดขาดและชัดเจน คุณต้องกัก สิบสี่วันเหมือนกับทุกๆคน แต่แค่นี้แยกแยะไม่ออกครับและปล่อยตัวกลับบ้าน และยังมาเอาคุณงามความดีนะ นะครับทั้งนั้นที่ผิดพรกฉุกเฉินเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแก้วินัยนะครับเป็นเรื่องต้องดำเนินคดีอาญา ประชาชนนะครับประกาศเคอร์ฟิวเห็นว่าถูกจับไปสี่สิบกว่าคนแล้วนี่ถูกไหมฮะ การฝ่าฝืนอย่างนี้ถ้าสมมุติว่ามีผู้ติดเชื้อจาก ผู้ที่เดินทางมาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดท่านนี้ นะครับและอย่าปกปิดกันนะครับ อย่าปิดข่าวนะครับ ถ้ามีผู้ติดเชื้อจากหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคุณต้องมาเสนอข่าวนะครับต้องบอกประชาชนให้รู้นะครับ ไม่ใช่ปกปิดเพราะความเป็นทหารอีก อันนี้พูดกันตรงๆนะครับผม ผมพูดตรงๆจริงๆนะครับแต่พูดตรงๆเนี่ยไม่ต้องการทำร้ายใครแต่ต้องการให้เห็นมาตรการของรัฐบาลที่มีความเด็ดขาดมีความแน่นอนไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังและมาตรการที่กำกับดูแลได้ครบถ้วนเพราะอะไรเราสูญเสียวันนี้เป็นล้านล้าน ท่านผิดพลาดนิดเดียว มันลาม พอลามใครเสียหายประเทศชาติเสียหายประชาชนเสียหายงบประมาณเสียหายท่านไม่ได้เสียหายแต่ไหนหรอกครับเพราะท่านก็กินเงินเดือนอยู่ แต่ประชาชนที่ไม่มีทางทำมาค้าขายตอนนี้นะครับห้างก็ปิดร้านก็ปิดห้างสุขาปิดค่าเช่าก็ยังต้องจ่าย นะครับดีนะครับธนาคารเจ็ดธนาคารออกมาประกาศชัดเจนว่าเอาละสามเดือนนี้ยังไม่ต้องจ่ายต้นและดอก นะครับแต่ว่าอีกเยอะแยะมากมายที่เขาจะต้องรับผิดชอบท่านไม่ได้คำนึงสิ่งเหล่านี้แหละครับ เอาละครับมาดูซิว่าอ่ะผมจะเปิดจากมือถือนะอันนี้คือเสียงและ ภาพที่นายทหารที่ว่านี่นะครับ นะปล่อยตัว คนไทยนะครับอ่ะ อ่ะดูดูดูด้วยกันแล้วครับเนี่ยอ่าอ่า
มีผมจะแจ้ง ข่าวดี ทางผู้ใหญ่ อนุญาตให้พวกเรากลับบ้านได้ ข้อที่สอง เมื่อเราปล่อยไปแล้ว ท่านจะต้องรับผิดชอบตัวเอง
อ่ะขออนุญาตยื่นอย่างนี้เลยนะฮะ
ข้อที่สาม ขอร้องเพื่อ ให้ทุกคนเนี่ย ผ่านจุดนี้ไปด้วยความเรียบร้อยด้วยกัน สงบปากสงบคำอันนี้ขอโทษที่ใช้คำพูดไม่ดี ขอให้คิดเสียว่า ผู้ใหญ่ที่มีอยู่ในนี้ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ ได้ประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่ง ถ้าทุกคนออกจากนี่ไปด้วยความสงบเรียบร้อย การประสานงานของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบสถานการณ์ในวันนี้ จะลดปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ของเรา เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนผ่านจุดนี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย รับผิดชอบในการเดินทางด้วยตัวเอง หากมี ปัญหาในเรื่องของเคอร์ฟิว ทุกคนมีเอกสารอะไรอยู่ในมือให้เก็บเอาไว้ อธิบายชี้แจงด้วยเหตุด้วยผลตามเอกสารของทางราชการที่มีอยู่ในมือ ทั้งที่ท่านได้มาจากต่างประเทศ ทั้งท่านที่มีอยู่ในแล้วที่มีอยู่ในประเทศไทย ที่สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่าท่านคือคนไทย ท่านไปทำอะไรท่านมีความปลอดภัยในเรื่องของโรคหรือส่วนอื่นๆ ทุกคนเข้าใจนะครับ หวังว่าสิ่งที่พวกท่านขอร้องมา จบ แค่นี้ทุกคนรับทราบนะครับ ถ้ารับทราบเข้าแถวให้เรียบร้อย
เป็นไงครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่างนี้มันใช้อำนาจเหนือ ศูนย์ ฉุกเฉินนะครับศูนย์บริหาร ศูนย์บริหารเนี่ย โควิด สิบเก้า เนี่ย พลตรีนะครับ ใช้อำนาจเหนือกว่า ถามว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับแจ้งความได้หรือไม่นี่เป็นคำถามที่ท่านผู้ชมถามมาผมตอบตรงนะแจ้งได้ครับ <laughs> แจ้งได้ และดีไม่ดี สามารถเรียกร้องค่าเสียหายอีกด้วยถ้าสมมุติหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนี้ มีเชื้อโควิด แล้วเอามาแพร่กระจายในประเทศไทย ต่อให้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนี้มารายงานตัวและผ่านส่งตัวไปกักแล้วก็แล้วแต่แต่ท่านปล่อยเขากลับบ้านไปแล้วเท่าไหร่แล้วครับกี่วัน กี่ชั่วโมง เมื่อกลับบ้านไปแล้วเกิดเขาไปแพร่เชื้อขึ้นมานะครับความรับผิดชอบ ที่ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลทุกคนนะครับเดือดร้อนหมดแล้วครับ เอาแต่อย่างน้อยก็ยังสบายใจอยู่ประการหนึ่งว่า ก่อนที่คนทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนจะเดินทางเข้าประเทศ ก็มีการตรวจมีการคัดกรองอยู่พอสมควรอันนี้ก็อาจจะเป็นความสบายใจแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น ในมาตรการที่เราบอกว่าภาวะฉุกเฉินหรือมีพรกฉุกเฉิน โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ประกาศ นี่คือสิ่งที่ผมจะบ่งชี้เห็นว่าหนึ่งคือความพร้อม ของ ศูนย์ปฏิบัติการ โควิด มาตรการต่างๆแม้กระทั่งสถานที่ นี่คือตัวปัญหา ประการที่สองการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ การใช้อำนาจเจ้าหน้าที่ ใช้อำนาจ เกินเลยจากคำสั่งคสช.คือไม่ฟังคำสั่งคสช.หรือขัดคำสั่งคสช.ไม่มีองค์ความรู้ในการแยกแยะระหว่างการปฏิบัติกับการประกาศ การต่อสู้ในทางกฎหมายนะหยิบยกประเด็นในทางกฎหมายต่อสู้ว่าในขณะที่ออกมายังไม่ได้ประกาศแต่มาถึงประเทศไทยมันประกาศแล้วอันนั้นเป็นมุมการต่อสู้ในทางกฎหมายเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องความรับผิดในทางอาญา คุณยังไม่รู้เรื่องเพราะคุณเป็นทหารไง นะครับ เป็นเรื่องความรับผิดอาญา ถ้าสมมติไปแจ้งความเขาบอกเอาคุณฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินเขาก็สู้ได้ว่าเอาก็ตอนเข้ามาเนี่ยคุณยังไม่ได้ประกาศ แต่เมื่อเมื่อแล้วเมื่อมาประกาศอันนั้นเขาไม่ต้องรับผิดเพราะเขาไม่มีเจตนาในการฝ่าฝืน แต่เมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วมันคนละเรื่อง และเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคดีอาญาในเรื่องการกักกันเป็นเรื่องมาตรการของรัฐ มาตรการของศูนย์บริหาร โควิด ไม่ใช่เฉพาะคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ คนไทยที่เดินทางไปต่างจังหวัดคนกลับบ้านเขาก็ถูกกักตัวสิบสี่วันเหมือนกันคุณไม่รู้เหรอทหารน่ะคุณสั่งการกันยังไงคุณไม่ได้อบรมใช่ไหมแล้วคุณไม่ฝึกไม่อบรมแล้วคุณเอาไปใช้งานได้ยังไง นี่คือตัวปัญหา เพราะฉะนั้นเราจะเกิดความผิดพลาดมาโดยตลอด แยกแยะไม่ออกนะครับระหว่างเจตนาในทางกฎหมายกับมาตรการของรัฐในการกักกันหรือในการกักบริเวณนะสำหรับผู้ซึ่งมีความเสี่ยง เมื่อคุณแยกแยะไม่ออกคุณจึงปล่อยไง เพราะองค์ความรู้ไม่มี แล้ว แต่ภาษาแม่ว่าอยากภาษาทหารเยอรมันเขาแยกคนเป็นสี่ประเภทเนี่ย มีอยู่ประเภทหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเป็นประเภทนั้นแล้วเนี่ยนะครับ เขาเอาไปฆ่าทิ้งอย่างเดียวอะนะฮะประเภทเขาเรียกโง่ขยันอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับไม่ได้ว่าทหารนะแต่ว่าประเภทของเยอรมัน คือคนประเภทนี้มันมีแต่สร้างความวุ่นวาย เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จึงกุมขมับว่าไอ้เหี้ยเอ้ยขอไปฮะ ไม่ไอ้ห่าเอ้ยกันแล้วกันเนาะเอาอีกแล้วอะไรเนี่ยเอากูปวดหัวอีกแล้วอะไรเนี่ย นะฮะพวกมือเองอีกแล้วเลยเนี่ยอะไรทำนองนี้ภาษาทหารก็จะพูดกันอย่างนั้นนะครับต้องขออภัยนะไม่ใช่คำหยาบหรอกแต่ว่าเป็นภาษา <laughs> คุยกันมันไม่รู้จะใช้คำไหนแบบไหนอย่างไรนะนะครับนี่คือ การใช้อำนาจฝ่าฝืนคำสั่งชัดเจน ประการที่สามการใช้คำพูดเราจะเห็นว่าการใช้คำพูด นะฮะไม่มีปฏิบัติการจิตวิทยาเลยแล้วคุณจะไปดูแลไปควบคุมคนหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนได้ไงสังเกตการพูดไหมล่ะ ขอให้สงบปากปล่อยแล้วขอให้สงบปากสงบคำ แม่การใช้อำนาจอำนาจเหลือเกินนี่ไม่ใช่ปฏิวัติรัฐประหารนะครับ นี่คือทหารไง ปฏิบัติการจิตวิทยาไม่มี แล้วคุณจะไปดูแลคนซึ่งเขามีความกดดันจากต่างประเทศมาได้ยังไงใช้คนได้ถูก นะครับ Put the right man on the right job ใช้คนให้ถูกกับงาน เอาทหารมาแก้ไขปัญหาไม่มีทางหรอกครับ ชาตินี้ทั้งชาติไม่มีทางหรอกครับมายึดอำนาจรัฐประหารก็ไม่มีทางหรอกครับแก้ปัญหาไม่ได้ ไม่มีทาง นะฮะ เอ่อ นี่คือสิ่งที่ที่ที่อยากจะมาสะท้อนในวันอาทิตย์นี้นะครับเอออาจจะดูแรงแต่ว่า ผมก็จะไม่ต้องพูดอย่างนี้ตรงไปตรงมานะครับตรงประเด็นเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไง นะครับ เอ่อ ก็ฝากไว้กันแล้วกันนะครับว่าอย่าให้เกิดเหตุอย่างนี้อีกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอย่าไปกุมขมับเลยครับใช้คนให้ถูกกับงาน วันนี้หัวหน้าฝ่ายแต่ละเป็นทหารนั้นนี่เคอร์ฟิวเต็มถนนพอหลังสี่ทุ่มนะครับเอาคนอื่นมาร่วมอยู่บ้างนะ นะฮะก็ดีอยู่ทุกคนก็ก็มีวินัยนะครับมีวินัยทุกคนพร้อมนะครับในการที่จะปฏิบัติเพื่อ ช่วยกันขจัดโควิด แต่มาตรการของรัฐอย่างนี้ครับคนอื่นคุณกักหมดทั้งประเทศ นะฮะคนอื่นคุณกักทั้งประเทศ แต่อยู่ดีๆคุณก็เอาหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนมาโดยไม่กัก พอปล่อยไว้เสร็จพลาดตอนนี้ครับพลาดเพราะลูกน้องตัวเอง ลูกน้องตัวเองที่เป็นทหาร พอพลาดเสร็จไปตามครับ นะเสียงก็ประมาณไปตามอีก ตามออกมาเพื่อประกาศสิบสี่วัน มันไม่น่าเป็นไปได้เรื่องนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องกีบติ๋วเล็กๆน้อยๆอันนี้ผมจะไม่พูดเลยอันนี้เป็นเรื่องใหญ่และเป็นมาตรการและชัดเจนมาก นะครับแม้กระทั่งกระทรวงต่างประเทศเขาก็บอกแล้วไม่ใช่แล้วว่าให้คุณไปแถลงให้ความรู้กับคนไทยที่จะเดินทางเข้ามาต่างประเทศมาเข้ามาประเทศไทยเพราะช่วงนี้อย่าเดินทางเข้ามา กระทรวงต่างประเทศเป็นไงล่ะครับ เงียบ ได้ทำหน้าที่บ้างหรือเปล่ากระทรวงพาณิชย์วันนี้ไม่รู้หายไปไหน นะฮะหรือว่าโยนอำนาจให้พลเอกประยุทธ์ชาติชั้นสบายเลยอย่านะครับอย่าสบายแม่กักตุนหน้ากากเขายังตามอยู่โกหกประชาชนสองร้อยล้านชิ้นเขายังตามอยู่คุณจุลินทร์ นะฮะเขาไม่ควรปล่อยหรอกครับอ่ะครับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะครับจิบเป็นประเด็นมาพูดมาคุยกันเอาเรื่องเดียวเต็มๆวันนี้เนื่องจากว่าผมไม่อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปอีกจึงบอกว่าอย่าใช้ทหารเลยครับ ในการเป็นหัวหน้าในการแก้ไขปัญหา ทหารไปเป็นรั้ว นะครับถ้าจะใช้งานก็เอามาเป็นผู้ช่วย แต่วันนี้ศูนย์บริหารโควิดหัวก็คือทหารประธานก็ทหารอะไรก็ทหารใช้ก็ใช้ทหาร วันนี้ผมบอกแล้วว่าสงครามโลกครั้งที่สาม คือสงครามโลกสู้กับโรค เพราะว่ามันเป็นมาตรการทั้งโลก วันนี้นะครับทั้งโลกเสียชีวิต หกหมื่นสี่พัน กว่าเกือบ หกหมื่นห้าพัน แล้วครับ ติดเชื้อประมาณล้านสองครับ คนไทยเสียชีวิตอยู่ประมาณเท่าไหร่ยี่สิบเห็นไหม ไม่ได้ลดลงติดเชื้อเพิ่มเป็น สองพัน กว่าเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่ามาตรการต่างๆนั้นยังไม่ได้ผลและคุณยังปล่อยความหละหลวมเหล่านี้มาอยู่ในการบริหารคงจะต้องพูดคุยและตำหนิกันตรงไปตรงมาแบบนี้แหละครับนี่คือรายการตรงประเด็นสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นนะครับก็ฟังเขาเห็นแล้วก็แสดงมาได้เรื่อยๆนะครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์และสะท้อนกันได้ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่ผิดกฎหมายครับเพราะสิ่งที่พูดคือเรื่องจริงและอยากให้ที่พูดนี้เพื่อต้องการให้แก้ไข แม้ท่านจะบอกว่าผมรู้อยู่แล้ว แต่อย่าพลาดแล้วอย่าพลาดอีก ถ้าใช้ทหารในการเป็นผู้นำในการแก้ปัญหารับรองรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลาดอีกครับ มีแน่นอนคอยดูเหอะ ลุมพินีก็พลาดไปหนึ่งแล้วสนามบินพลาดไปสองเรื่องที่สามคือเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันต่อไปขอบคุณครับสวัสดีครับ